โอเคกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับผมอยู่กับเกม The Sims 4 นะครับกับผม Growing Together นะครับสวัสดีครับผมสวัสดีคุณน้องเอวาได้วยครับ โอเคทำไมมันแหลกอย่างนี้วะเนี่ย <coughs> โอเคหายแล้วแหมเฟรมตกนิดหน่อยนะครับ เอาละเควินได้เวลาวันนี้นะต้องโกนหนวดแล้วนะ โอ้โหขนนายแบบ เลี้ยงแต่ลูกขนนายขึ้นเต็มไปหมดเลยเนี่ย ต้องโกนบ้างแล้วนะไปโกนออกครับผม แหมพอขนขึ้นนี่เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะฮะบอกตรง ขนหลังขนหน้าขนอกโกนให้หมด ขนนอกขนน่องโอ้โห โกนขนเต็มไปหมดเลยเตือนก่อนเตือนก่อน ดูขนนั่นสิ <laughs> ไม่ตลกก็คงแปลกกันอะ ขนเต็มตัวเลยอะ ให้ตายสิ เดี๋ยวลองโกนขนหนวดนายด้วยนะ มาเควิน ทำงานทำงานโกนขนโกนขน โกนลำบากลำบนจริงเลยอย่างนี้น่าจะให้เมียมาโกนให้นะครับเฮ้ย เต็มหลังไม่หมดเลยเนี่ยให้ตายสิเอาละสะอาดขึ้นแล้วต่อไปก็โกนขนหนวดของฉันสินะ โกนขนเข้าที่ต้องการ โอ้นี่ท่าทางจะไม่สบายเนี่ยต้องกินยาซะหน่อยแล้ว ก่อนจะกินยาก็โกนขนก่อนนะครับ ทำตัวเองให้สะอาดก่อนนะครับถ้าโกนขนงี้ลูกจะจำได้ไหมเนี่ยเอาละค่อยดูดีหน่อยเหมือนเควินตอนแรกเลยครับซัดน้ำซะหน่อยหิวน้ำ อร่อยและสดชื่นเอาละกินยาต่อครับผม อย่าให้เหลือ
Ooh.
อุ๊บ
Shibakoi.
ค่อยรู้สึกดีขึ้นมาหน่อยแล้วหนึ่งแล้วนะ
Just.
ต้องอย่างนี้สิ ทำมันเฟรมมัน drop เงี้ยต้องค่อยแก้ อันนี้หนังสือของใครครับเนี่ยเก็บเข้าที่ครับผมลูกเป็นไงบ้างลูกก็หลับอยู่แม่ก็หลับ เราเองก็หลับบ้างดีกว่านะเดี๋ยวเอาหนังสือไปเก็บก่อนแล้วกันนะครับอุ้ย สะอาดแล้วเอ้าลูกตื่นพอดีเลย เป็นไงคะลูก อยากกินนมหรือเปล่า โอเคโอเคโอเคพ่อมาแล้วครับพ่อมาแล้วอ่ะ อุ้มลูกมา หิวนมแล้วหรือยัง หิวนมหรือยังจ๊ะยังไม่ค่อยหิวเนอะ นอนก่อนแล้วกันนะ ป่ะเดี๋ยวพ่อเปิดเพลงฟังให้นอนก่อนนอนนะจ๊ะ หลับฝันดีนะลูกนะพ่อเองก็จะพักผ่อนบ้างแล้วล่ะนะ อยากออกกำลังกายบ้างจังเลยแต่ไว้ก่อนแล้วกันนะไว้พรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะ เอาเมื่อกี้ก็เพิ่งกินยาไปไม่ใช่เหรอ ป่วยอีกแล้วล่ะตายแล้ว อะไรอะ ล็อกซาน่าไม่ได้จูจีกับคู่ของตัวเองมากมาสักพักแล้วไม่ว่าจะระแวงหรือกังวลหรือสังหรณ์ใจแต่ว่าล็อกซาน่าทำได้เพียงแค่สงสัยว่าคู่ของตนกำลังยุ่งอะไรอยู่หรือเปล่าหรือใครที่เขาเธอผู้นั้นแอบนัดเจอ เฮ้ย เปล่าเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นนะทำไมล่ะ เราก็รักกันดีโอ้โหกลับมาแดงอีกแล้วเอะใจตลอดเลยทำไมเป็นคนอย่างนั้นเล่า เฮ้ยกลัวการถูกนอกใจล็อกซาน่าต้องเปิดอกคุยกับคู่รักของตัวเองโดยเร็วมิเช่นนั้นความสัมพันธ์ของล็อกซาน่าจะเกิดปัญหาไปเรื่อยๆจนกว่าเธอจะหาทางจัดการความกลัวนี้ได้แล้วต้องทำยังไงล่ะเนี่ย เป็นอุปนิสัยที่รู้สึกแย่เหมือนกันนะเนี่ยเอาจริง แม่ แต่เธอควรจะไปอาบน้ำก่อนนะ ถ้ามัวเป็นอย่างนี้ตลอดนี่ผัวเองก็ไม่ไหวนะครับผมโอ้ยลูกเป็นไรคะใครเปิดไฟหรือเปล่าลูกนอนหลับไม่ค่อยดีเลย เดี๋ยวพ่อเปิดเพลงให้ใหม่แล้วนะลูกนะสงสัยเพลงจะดับพ่อฮะปิดทีวีเดี๋ยวนี้เลยมันรบกวนหนูนะ โอ้พ่อขอโทษเอาตดปูดเลย พ่อขอโทษพ่อขอโทษ เอาเป็นว่าเล่านิทานก่อนนอนอะ พ่อขอโทษนะเดี๋ยวทีหลังพ่อจะพาไปขึ้นข้างบนแล้วกันนะ โอ้ย ปวดหัวอีกแล้วปวดอะไรบ่อยๆปะ ใครอยู่ในห้องน้ำเนี่ยเมียจ๋าเหรอโอเค เมียนี่ขี้ระแวงนะฮะเนี่ยเดี๋ยวหาเมียใหม่ซะเลยเนี่ยก็โถเอ้ย เอาละขอจะได้นอนนอนดีกว่านะเนี่ยโอเค ล็อกซาน่าสนใจจะวูฮูเปล่าล็อกซาด้าจะเอาหรือเปล่าอ่ะสักทีนะ ไปฉันจะได้นอนด้วย มาทุกคลิปนะผมหม่ำปั๊มเนี่ยทั้งวันเลย ฝันนี้นะล็อกซาด้าฉันนอนก่อนละง่วงมากเลยแล้วเธอไม่นอนเหรอ ไม่ล่ะฉันว่าจะทำอาหารกินเนี่ยนะ เอาแล้วแต่เธอแล้วกันนะอย่ากินจนอ้วนล่ะแค่นี้ก็อวบอยู่แล้วหัวบักก็ว่าทำไมมันไม่นี่วะ reset ทำไมอะเตียงมันเป็นอะไรอะถ้ามันอยู่มัน bug งั้นน่ะ โอเคนอน เดี๋ยวค่าความเหนื่อยมันไม่หาย เอาลูกร้องแล้วสงสัยลูกจะหิว พ่อมาแล้วครับลูกสาวของแม่เอ้ยลูกสาวของพ่อ อยากกินเลยใช่ไหมเอ่ยเดี๋ยวเอาข้าวให้กินนะป้อนนมจากขวดนะครับ ไปะ เหมือนพ่อจะเริ่มอวบๆแล้วเนี่ยต้องไปลดหุ่นหน่อยๆแล้วนะ เดี๋ยวพ่อเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ด้วยเลยดีกว่าเนาะทักษะการเลี้ยงดูถึงระดับ3ทำทักษะเยอะก็มีอะไรทำเยอะขึ้นการสอนอะไรก็แล้วแต่นะครับผมอาจจะมีให้คำสั่งเพิ่มมาก็ได้เอ้ยอย่าลืมเปลี่ยนผ้าอ้อมให้น้องด้วยโอ้พ่อขอโทษพ่อลืมไปเลยนะเนี่ยอ่ะ เดี๋ยวผ้าอ้อมนะครับเก่งมาก หาอะไรเล่นหรือเปล่าลูกเอ๋ยไม่อยากเหรอ
Maza Flap.
งั้นพ่อจะวางโอมเปไว้ก่อนดีไหมนะเอาเป็นว่าพ่อวางบนพื้นไว้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวพ่อเก็บขยะก่อนนะครับโอเค เดี๋ยวพ่อหิวข้าวแล้วพ่อต้องกินข้าวแป๊บนึงนะไม่เวลาทำอาหารเลยอะสั่งไปกิน ซูเมอร์แล้วกันขอวันนี้เป็นไก่ผัดแล้วกันนะสัก2 จาน เผื่อเมียกลับมาบ้าน โอ้ยท้องฟ้าวันนี้ไม่ค่อยแจ่มใสเลยสงสัยฟ้ามันครึ้มอะนะ เออฟ้ามันครึ้มอะ ถ้ารอมันสว่างสว่างกว่านี้น่าจะพาน้องไปเดินเล่นอยู่นะครับผม เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกัน อยากได้ของเล่นหรือเปล่าลูกรัก
Swarsla Fire Borbahe.
เฮ้ยขนขากูเกลียดเนี่ยเพิ่งจะโกนไปไม่ใช่หรือไงเนี่ย
On Rumblere.
บ้าจริง เอาล่ะเล่นกับน้องต่อดีกว่ามา สอนน้องเดิน สอนน้องหัดคลานนะครับอ่ะพาไปเล่นข้างนอกแล้วกันเอ้ย ลากน้องอีกแล้ว เควิน มันบั๊กอะไรวะเนี่ยกูไม่เข้าใจ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ เอาล่ะครับ อ่ะ ได้เวลาเดินแล้วครับลูกสาวอาคารสิ มาถึงก็ร้องไห้เลยเหรอไม่เป็นไรนะลูกสู้ๆ ตอนนี้ก็เก่งแล้วครับอ่ะเฮ้ยอยู่ๆลูกก็มีบัฟหรือว่าลูกเกิดการเรียนรู้ อยู่ๆลูกก็มีบัฟเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น Roll over to Tommy อย่าบอกนะว่าน้องสามารถหัดกลิ้งได้แล้ว กลิ้งได้โอ้ยน้องกลิ้งหัดกลิ้งเองได้ว่ะเฮ้ยเก่งว่ะกูให้มึงเดิน กูให้มึงคานไม่ใช่แค่กลิ้งเก่งไอวีนี่ อ่ะปล่อยน้องไปก่อนแล้วกัน กับข้าวมายังวะลืมเลยเอ้ยกับข้าวมาแล้วลืมเลย ตายละตายละไม่มีใครแถวนี้เลยเหรอไม่มีใครแถวนี้เลยครับเราเลยทิ้งของไว้ที่นี่นะ โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกับข้าวมาแล้วจ่ายบิลออนไลน์ไปแล้วกันนะครับผมโอเคเปิดถุง กับข้าวมาแล้วกินไก่ผัดกันเดี๋ยวปล่อยลูกไว้สักพักนึงก่อนแล้วกันนะลูกจ๋าลูกจ๋า เป็นไรครับ แหมพ่อมาอยู่หน่อยไม่ได้เลยนะหนูไม่ชอบแสงอะค่ะมันร้อน ร้อนเหรอจ๊ะโอเคแป๊บนึงนะพอดีพ่อหิวข้าวมากเลยอะเดี๋ยวพ่อพาไปในข้างในนอกเอ้ยเดี๋ยวใช่เดี๋ยวพ่อพาไปข้างในนะครับโอเคไหม พ่อก็ต้องกินข้าวแล้วพ่ออยากกินข้าวบ้างแล้วโอเคโอเคเดี๋ยวพ่อพาไปที่นี่ก่อนแล้วกันนะอ่ะบอก
Yabyanubu.
นอนตรงนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวพ่อกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวมาเล่นด้วยนะครับโอเคดีมาก ลูกร้องอีกแล้วลูกต้องการความสนใจอีกแล้วเหรอเนี่ยลูกเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกสาวของแม่เอ้ยลูกสาวของพ่อคิดถึงเมียจังเลยกว่าจะกลับมาสินะเอ้าลูกตื่นแล้วไหมเนี่ยอ๋อน้องคิกกิ้งเฉยกิ้งหลับ ก็ตกใจอะนะ เอาละเราเองก็ไปพักบ้างดีกว่าวันนี้เลี้ยงลูกทั้งวันละ นี่ก็บ่ายสองจะบ่ายสามละนอนพักบ้างฮะ รอจนกว่าน้องจะตื่นอีกทีนึงแล้วกันเดี๋ยวเข้ามาดูแลต่อนะฮะ ลูกสาวตื่นได้แล้วนะครับ ได้เวลากินข้าวแล้วนะครับเข้าใจไหมงาม หนูกำลังฝันดีเลยค่ะคุณป้าป๋าโอเคดีมากแล้วล่ะ งั้นก็เดี๋ยวกินนมกันนะครับอร่อยไหม
Demusha.
เดี๋ยวพ่อออกพาไปเดินเล่นไหม ดึกๆนานๆทีเนอะ เอาไหมจ๊ะ อ่ะก็ได้ค่ะ
Yabyanubu.
โอ้เยี่ยมไปเลย
Ooh, Gedma.
เดี๋ยวพ่อจะพาออกไปเดินเล่นเดินดึกๆแล้วกันนะเย็นๆด้วยใส่เอวาในเป้อุ้มเด็กนะครับ ไปเดี๋ยวพ่อออกเดินเล่นอุ้ยจะไปชุดทั้งชุดอย่างเงี้ยไม่ได้นะ เอาล่ะไปเดินเล่นแถวไหนดีนะ จะพาลูกไปสวนน้ำแล้วกัน พร้อมหรือยังลูกสาวของพ่อเดี๋ยวพ่อจะพาไปเดินเล่นนะครับ
Vambo.
ป่ะเดี๋ยวพ่อต้องเปลี่ยนเสื้อด้วยพ่อจะแก้ผ้าอย่างนี้ไม่ได้ ป่ะออกรับลมชมวิว ลูกสาวกับพ่อ พ่อพาไปแล้วนะ ไปเลยค่ะป้าป๋าไปเลยไปเลยพาหนูไปพาหนูไประวังรถด้วยนะคะ โอเคครับลูก คุณพ่ออย่ามัวแต่ดูโทรศัพท์นะครับ พ่อกำลังพาไปเที่ยวนะครับนี่สวนสนุกวันนี้ชอบไหมจ๊ะลูก เป็นไงโอเคค่ะ พ่อเป็นอะไรหรือเปล่าคะอ๋อพ่อแค่ปวดหัวนิดหน่อยครับลูกไม่เป็นไรมาก จริงเหรอคะจริงสิจ๊ะเชื่อพ่อสิมันน่าจะมีเป้อุ้มเด็กไว้ข้างหน้านะทำไมต้องไว้ข้างหลังกันนะ เซลฟี่กับลูกได้หรือเปล่าอยากรู้จัง น่าจะได้นะ ถ่ายภาพถ่ายเซลฟี่ นี่พ่อพาถ่ายรูปก่อนเลยชอบเซลฟี่ไหมจ๊ะ หนูอยากเล่นกับปลาวาฬ โอ้ใจเย็นสิลูกเดี๋ยวรอลูกโตกว่านี้ก่อนเดี๋ยวพ่อให้เล่นโอเคไหมครับโอเคครับนะวางลูกก่อนแล้วกันนะเซลฟี่เซลฟี่ตัวเอง <laughs> ตัวเซลฟี่ก็รู้ไม่ได้เหรอ อุ้ยน้องเกิดการเรียนรู้อีกแล้ว ลูกของพ่อทำไมเก่งอย่างนี้ครับเนี่ยถ่ายรูปลูก ลูกเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่าบอกนะว่าลูกอุ้ยลูกยืนเองได้แล้วลูกเก่งมากเลยครับโอ้โหนี่ต้องสอนเพิ่มเลยเนี่ยเอาลูกล้ม เก่งมากเก่งมาก ลองอาหารเด็กครั้งแรกบนเก้าอี้สูง ลองอาหารเด็กดูดิอยากรู้เหมือนกันลองอาหารเด็กครั้งแรกบนเก้าอี้เอียดสูง มากันเมื่อกี้เหมือนมันมีให้เลือกด้วยนะเนี่ย ฮะลูกขี้เต็มกางเกงตายแล้วเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวหากับข้าวให้น้องกินก่อน ให้น้องกินอะไรดีไอศครีม มีถั่วมี ฟักทองมะม่วงเมลอน อะไรเนี่ยอันนี้โยเกิร์ตเหรอ homemade hummus homemade hummus นี่คืออะไรวะ อ่ะไม่รู้อะ แล้วก็มีเห็ดเหิดเต็มไปหมดเลยครับผมแครอทแอปเปิล มะม่วงโยเกิร์ต พาสต้าแครอทอะโวคาโด ปาปายาเอาปาปายาแล้วกัน ส้มตำ ปาปายา ให้น้องกินปาปายานะลูกตัวสกปรกนี้ต้องไปอาบน้ำเดี๋ยวสักแป๊บนึงนะอ่ะกินข้าวก่อนโอเคไหม สอนลูกกินข้าวอะไรก่อน ถึงลูกจะอิ่มแล้วแต่พ่อก็จะให้กิน อ่ะ รอเข้าปากแล้วนะครับเอ้ากินสิลูกกิน กินกินกิน อร่อยไหมลูกอร่อยไหมอร่อยนะโอเค ยังไม่หมดนะอ่ะกินต่อกินต่อ งำงำ อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยค่ะ น้องทำหน้าตาน่ารักนะครับเนี่ยอร่อยต้องป้อนทุกวันแล้วมันเนี่ยลูกสาวเฮ้ยเลี้ยงเด็กก็สนุกดีเหมือนกันนะ อุ้ยน้อง first food ดีแล้วแหละเอาน้องเล่นข้าวแล้วเหมือนกัน <laughs> ไม่เล่นข้าวนะครับเอาจรวดกับข้าวมาถึงแล้วพร้อมถึงปากของลูกสาวแล้วอ้ำโอ้โหเข้าในปากเต็มช้อนเก็บภาพเก็บภาพโอ้โหน่ารักน่าชังอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ย ลูกใครครับลูกใคร ลูกคริสไม่ใช่ ลูกพ่อเองอ่ะกินข้าวต่อนะหมดยังอ่ะยังไม่หมดอ่ะรถส่งกับข้าวมาแล้วพร้อมเข้าปากลูกอ่ำไม่สอนง่ายดีเด็กตัวนี้เนี่ย เอ้ยพาอาบน้ำดีกว่า เราเองก็ต้องอาบน้ำบ้างเดี๋ยวพาน้องไปนอนก่อนแล้วกัน สุขอนามัยโอเค รู้จักค่าความสนุกโอเคปลดล็อกเพิ่ม เหมือนว่าเราก็ต้องซื้อของเล่นให้น้องเพิ่มแล้วล่ะจังหวะเนี้ยมันก็ยังพอมีบ้างแหละ เดี๋ยวลองอย่างอื่นไปก่อนแล้วกันนะ หรือว่าจะไปอัปเกรดเตียงข้างบนซะหน่อย อัปเกรดได้เนาะ แปลงเปนอนให้เป็นเตียงเด็กเล็กเมื่อเด็กแบเบาะของคุณโตขึ้นแล้ว น่าสนใจ น้องก็น่าจะโตขึ้นแล้วล่ะ ถ้างั้นก็คงต้องอัปเกรดอะนะ อาบน้ำกระเป็ดฟองสบู่ครั้งแรก ประสบการณ์เยอะเนอะเดี๋ยวพออัปเกรดเตียงเด็กก่อน ไหนเดี๋ยวซิอัปเกรดนี่ตอกตอกตอก อ่ะเร่งไปฮะโหอัปเกรดนานเหมือนกันนะเนี่ยนี่ขนาดเร่งระดับคูณ3คุณเอ้ย เสร็จแล้วอ๋ออัปเกรดก็จะกลายเป็นเตียงอย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วเอาลูกหลับไปแล้ว เอาปล่อยลูกไปแล้วกันนอนพื้นไปก่อนนะลูกนะพ่อขอโทษ <laughs> เป็นพ่อภาษาอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวรอลูกตื่นสักแป๊บนึงแล้วกันนะครับผมเราก็นอนรอไปก่อน เราเองก็เหนื่อยบ้างละผมว่าภาคเนี้ยกับการเล่นลูกอ่ะมันค่อนข้างเยอะมากเลยเนาะดีเหมือนกันผมชอบแบบนี้ดี นึกว่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเล่นอีกแล้วแน่ๆ feeling การเล่นกับการรู้สึกมันค่อนข้างดีเลยมันรู้ว่าแบบรายละเอียดมันเยอะขึ้นนะเนอะดีจัง ถ้าให้เป็นไปได้ควรจะเพิ่มนะ ตามอายุขัยให้น้องอ่ะเราต้องไปปรับตั้งค่านี่ก่อนเพื่อความเรียวครับผม เอาจริงๆนะมันอยู่ไหนวะ ระบบการเล่นอะฮะ มีอายุตามปกติซิมที่เล่น เรากดว่าไม่อ่ะ เราจะกดว่าใช่แล้วกันเนาะเฉพาะครูที่ควบคุมอยู่ประมาณนี้ดีกว่า เราก็จะดูอายุน้องกันว่าอีกกี่วันอีก5วันเนาะโอเคเดี๋ยวรอดูน้องโตไปสักพักก็ดีเหมือนกันเราเองก็จะมีอายุเอาตามเหมือนกันนะต้องคอยดูแลน้องดีๆ วันนี้มีเทศกาลเก็บเกี่ยวมีนมมาหานมเจ้าปัญหามาซะแล้ว เหมือนว่าลูกจะตื่นแล้วสักแป๊บนึงนะเอวา เดี๋ยวพ่อเอากับข้าวมากินก่อน เอวาของพ่อหิวข้าวได้ยังครับ งั้นรอพ่อแป๊บนึงนะอยากเล่นของเล่นเหรอ เปิดให้ยังไงดีนะ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้แบบนี้ไปก่อนแล้วกันอ่ะลูกสาวนี่ของเล่นเห็นไหมอ้าวน้องแม่งขยับไปนู่นแล้ว <laughs> นี่ไงของเล่นของลูกไงเล่นไปก่อน เล่นกับพ่อเล่นกับแม่ หรือเก็บเข้าในช่องเก็บของก็ได้ ต้องให้มีผู้ปกครองมาคอยเล่นด้วยเหรอเนี่ย โอเคโอเค แล้วเราจะได้กินข้าววะเนี่ย หาเอวาจะกินข้าวหาเอวาจะกินข้าวหาเอวาจะกินข้าว <laughs> อ่ะไว้กินก่อนทีหลังก็ได้อ่ะ เล่นกับเด็กก่อนถ้างั้น เป็นไงหิวข้าวยังลูกสาว อ่ะกินนมไปนะ กินให้อิ่มนะจ๊ะ โอเคสุขภาพแข็งแรงเยอะๆนะลูก
Yombilawa
ค่อยๆนะ น่ารักที่สุดเลยอยากเล่นของเล่นหรือเปล่าครับเดี๋ยวมาเล่นด้วยนะอ่ะเดี๋ยวพ่อขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อนนะครับพ่อแบบไม่ไหวแล้วครับ ที่รักออกกำลังกายเสร็จแล้วเหรอฝากดูแลเด็กด้วยนะเฮ้ยน้องทำอะไรอ่ะ น้องเข้าไปรื้ออะไรเล่นอีกแล้วนะครับอย่าไปรื้อเล่นนะสิลูกแหมเดินได้นี่เอาใหญ่เลยนะลูกสาว พ่อมาแล้วอ่ะมาเปลี่ยนแพมเพิร์สนะครับ อ้าวจามไหวไหมเนี่ย สงสัยอากาศหนาวเนอะโอเค ปึ๊บ โอเคเปลี่ยนผ้าอ้อมเรียบร้อยเดี๋ยวพ่อวางลูกไว้ก่อนแล้วกันนะโอเค เดี๋ยวพ่อมานะเดี๋ยวพ่อไปกินข้าวก่อนโอเคไหมครับ
So Narb.
พ่อหิวข้าวแล้วเนาะ
Oh, Moosh.
ที่รักคะ สวมแตกอุ้ยอาบน้ำแตกค่ะ จ้างช่างผมยังไม่ว่างเลยผมเลี้ยงลูกอยู่ได้ค่ะ มาเล่นข้างในตรงนี้นะครับเป็นสะพายด้วย โอ้ย พอได้จะกินข้าวไปลูกเอ้ยพ่อขอกินข้าวหน่อยนะ พ่อหิวมากเลยครับนะพ่อว่าอะไรครับผม แป๊บนึงนะลูกนะไอ้พวกนมถ้าแกจะมาแล้วอย่างเงี้ยไปเลี้ยงลูกฉันดีกว่าไหมฮะ เฮ้ยวุ่นวายจังเลย เอาวาร์ปได้วาร์ปดี ใจเย็นอยากกินข้าวเหรอไว้ก่อนนะฉันยังไม่ว่างเลยน่ะ โอ้ยวันนี้ต้องกินยาอีกแล้วเหรอเนี่ย กินยาก่อนที่รัก วันนี้เป็นไงบ้างครับก็ดีอยู่นะคะ ดีอยู่เหรอ เหม็นกลิ่นอะไรสักอย่างหรือเปล่าที่รักก็น่าจะอึลูกเลยนะ เดี๋ยวพ่อจะเอาของเล่นกันเล่นกับลูกนะจ๊ะเอวาฟอเรส
Viney Spino?
อ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นของเล่นกันนะจ๊ะ
Yeftime? Bobby Taxawachu. Nizo Nizobuna.
โอเคหยุดคุยกันก่อน หยุดคุยกับเอวาวางลูกก่อน อ่ะ เราจะมาเล่นกันนะครับอ่ะขยับตามพ่อมา นี่ของใคร ของเอวาเองค่ะดีมากอุ้ยขยับ ได้เก่งจริงลูกสาว เอาเล่นเลยลูกเอาเล่นต่อสิ เรารู้จักการเล่นครั้งแรกกับของเล่นเอ้ยยินดีด้วย ค่อยๆดูแลน้องไป โอ้ที่รักไหวไหมครับเนี่ย เดี๋ยวเขาไปนอนก่อนไม่ไหวแล้วที่รักผมไปนอนก่อนแล้วนะจ๊ะ ไหนดู story น้องหน่อยสิน่าจะปลดมาเยอะแล้วล่ะเอาจริงๆ ก็ปลดมาเยอะอยู่นะ story น้อง ว้าวนี่แค่ขนาดวัยเดียวเนี่ยได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดละ ระดับเหตุการณ์ เราต้องทำอะไรครับ เอ้าขยับเล่นไปนู่นแล้วแล้วมาส่วนของเล่นนั่นเหรอแล้วใครมาเคาะประตูอะ ฮัลโหล อ๋อเพื่อนพ่อนี่หว่า ยินดีต้อนรับเป็นมิตรครับนี่กับข้าวใครของพ่อเหรอน่าจะของคุณแม่อะเก็บในตู้เย็นก่อน ไปรับแขกหน่อยที่รัก <coughs> ลูกเราเดินไปไหนเนี่ย นี่ไงลูกของเล่นตัวนี้ก็มีนะหยิบได้เลยลูกเล่นแล้ว ลูกเล่นเองเป็นแล้วเย่อะปูนปูนอะปูนปูนไปเลยเจ้ากล่องอะปูนปูนอาจารย์อาจารย์โอ้ยปูปู อะปูปูปู มันกระดึบกระดึบน้องกระดึบมันเลยเนี่ยพอเดินได้กระดึบมันเลยเนี่ย แทนที่จะสอนขาดแต่มันไม่ขานไม่กระดึบแทนเนี่ยเด็กนี่สภาพไม่ค่อยดีแล้ว ต้องการขับถ่ายความหิวแล้วก็พลังงาน โอเคพ่อมาแล้ววันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นของกินอย่างอื่นกันวันนั้นกินอะไรครับผมปาปายาใช่ไหมชอบเลยรักเลยใช่ไหมเราเปลี่ยนมากินอันนี้กันบ้างดีกว่าเนาะ กินอะไรดีนะอะโวคาโดละกันนะเอาละ เรามากินข้าวกันนะครับนะ นี่เลยวันนี้เมนูใหม่ปูนปูนคืออะไรกันนะ ลองชิมดูก่อนแล้วกันจ้ะอัพเป็นไงบ้างชอบไหม ก็ชอบค่ะ เดี๋ยวชอบเหรอ ชอบอะโวคาโดใช่ไหมลูก อย่างนี้ก็ต้องกินต่อครับอ่ะปูนปูนเข้าปาก อร่อยใช่ไหม อ่ะกินเข้าไปอีกอ่ะจ้าจ้าเอาคำสุดท้ายแล้ว ปูนปูน เก่งมาก ดวงใจของคุณพ่อน่ารักที่สุดเลยครับ อ่ะเดี๋ยวมาเปลี่ยนแพมเพิร์สให้นะ ไอ้นมนี่ไม่ช่วยอะไรเลย กำจัดมันทิ้งเลยซะเลยแล้วกัน บังอาจเข้าไปในบ้านแล้วก็ไม่ช่วยอะไรเลยเตะมันออกไปแล้วกัน
Blana Floney?
โอ้ยมันเริ่มโกรธแล้วงั้นเหรอโกรธแป๊บ โกรธงั้นเหรอทำข้าวของฉันเสียหายอย่างนี้มันต้องโดนมันทำตู้เย็นมันทำทีวีกูพังหมดเลยร้ายกาจ กำจัดทิ้งให้หมดอย่าให้เหลือแกอยู่ไหนตัวหนึ่งแกไม่รอดแน่แกเสร็จฉันแน่คนอีสานไอ้ว่ามานี่ละ นี่แกมีกี่ตัวกันแน่เนี่ยฮะเอาของฉันเสียหายหมดเลย
Himblana Floney?
เอาละเอาขยะไปทิ้งให้หมดส่วนอัญมณีพวกนี้ก็เอาไปขายทิ้งนะครับผม มันคือเงินทั้งนั้น ทีวีเดี๋ยวเข้ามาซ่อมแล้วกันเดี๋ยวผมซ่อมไอ้นี่ก่อน อาบน้ำท่อประปาก่อนช่วยเอวาสำรวจอาหาร โอเคน้องชอบอะโวคาโดน้องชอบปาปายาต่อไปเปลี่ยนเป็นแครอทบ้างดีกว่านะครับแครอทบด พ่อมาแล้วไปวันนี้เราเปลี่ยนเมนูไปกินอย่างอื่นบ้างนะได้ค่ะวันนี้กินอะไรดีคะ วันนี้เราจะกินแครอทบดกันอร่อยหรือเปล่าคะมันก็จะหวานๆนะลูกลองดูนะ อ๋อชอบอีกแล้วก็ดีแล้วล่ะลูกอย่าเล่นอาหารลูกมันเปื้อน แต่เรียนที่พ่อแล้วเนี่ยโอ้โหเลยน้ำลายยืดเลย <laughs> ไอ้ลูก กินดีๆสิครับ
Chumcha Nubu.
น้องชอบพ่อก็ภูมิใจ เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปอาบน้ำไหมลูกมาเดี๋ยวพ่อพาไปอาบน้ำนะครับไป เป็นพ่ออ้อมด้วยเดี๋ยวพ่ออาบน้ำแป๊บนึงนะลูกนะเดี๋ยววางลูกไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเห็นพ่อแก้ผ้าไปก่อนแล้วลูกนะอ่ะทำไม ก็ได้ก็ได้ <laughs> อาบน้ำตอบหน้าลูกไม่ได้ด้วยนะให้ตายสิ โอเค เดี๋ยวพ่อมานะพ่ออาบน้ำแป๊บเล่นไปก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจ้างพี่เลี้ยงเด็กดีกว่านะฮะว่าคนที่บ้านน่าจะไม่อยู่กัน โอ้คุกกี้เน่าด้วยไงเนี่ยสภาพแย่มากเลยแต่ไม่เป็นไรกินไว้ก่อน หิวมาก งานเริ่มบ่าย 3โอเคได้อยู่มีเวลาอีก7ชั่วโมง New Family Dynamite รอสักพักอ้าวลูกหลับแล้ว สงสัยจะง่วงเดี๋ยวต้องหาข้าวกินเพิ่มนะอ้าวลูกตื่นเลยใช่ไหมเนี่ยเอายังกิ้งหลับอยู่ เดี๋ยวรอลูกตื่นก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยพาไปกินข้าว ตอนนี้แล้วก็พาเควินไปพักผ่อนก่อน วุ่นวายน่าดูวันนี้ เอวาหิวมากตอนนี้โอเคเอวาตื่นแล้ว เอวาหิวข้าวแล้วเหรอลูก รอแป๊บนะพ่อกำลังเอากับข้าวไปให้กินนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปกินกับข้าวกันปะ อ่ะเดี๋ยวกินนมไปก่อนแล้วกันนะ ชอบยัง เสริมนิดหน่อยมอร่าโทรมาว่าไงสิ่งนี้ที่ฉันคิดถึงคือฉันจะโทรมาถามว่าฉันควรทำความรู้จักกับจูดิตวอลให้มากขึ้นกว่านี้ไหมลุยเลยจ้า พ่อเองก็ต้องไปหาข้าวกินเดี๋ยวบ่ายสามต้องไปกินข้าวเอ้ยเดี๋ยวบ่ายสามต้องไปทำงานละ เฮ้ยวันนี้ต้องเริ่มงานแล้วจะสายแล้ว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 ทำงานทำงาน คุณเพื่อนฝากด้วยนะได้จ้ะ โอเคจ้างพี่เลี้ยงเด็กไม่เป็นไรวันนี้จ้าง พี่เลี้ยงเด็กมาแล้วเชิญครับพี่เลี้ยงเด็ก ฝากดูแลหลานผมด้วยนะครับ ผัวกลับมาแล้วจ้าโอ้ยเมื่อยจริงๆเอาใครมาหน้าบ้านมาเนี่ย อ๋อใครว่าไงเพื่อน โอ้ยลูกตื่นแล้วเหรอ ไหนต้องการอะไรลูก ต้องการเข้าห้องน้ำใช่ไหมครับ เดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วกันเดี๋ยวพ่อสอนกินข้าวต่อมาเอวาพ่อพากินข้าว วันนี้เราเปลี่ยนไปกินโยเกิร์ตแล้วกันนะ โยเกิร์ตก็จะเปรี้ยวๆนะจ๊ะลูกอาจจะเปรี้ยวไม่มากแต่ก็ชอบใจเดี๋ยวว่างๆพ่อจะซื้อนมเปรี้ยวให้ลูกกินนะครับอ่ะกินก่อนเลยโยเกิร์ตงำอร่อยไหมครับอร่อยแล้วสิอ่ะชอบใจพ่อก็ชอบ ตอนนี้พ่อไม่ไหวแล้วพ่อหลับแป๊บ เมียจ๋าฝากดูแลด้วย มามะมามะหนูหิวข้าวค่ะ อยากกินนมไหมล่ะจ๊ะนมจากแม่น่ะ อยากกินอยากกินที่สุดเลย ขอกินนมหน่อยค่ะคุณแม่ ได้เลยจ้า ผมนอนก่อนนะดูแลลูกด้วยโอ้ยไม่ไหวแล้ว อีกกี่วัน อีก2 วัน โอ้ใกล้ถึงวันเกิดน้องแล้ว โอเค ต้องคอยเลี้ยงดูอย่างดีแล้วล่ะลูกสาวของพ่อ เดี๋ยวรอก่อนนะ ลูกพ่อพ่อหลับอยู่มา ลูกสาวอยากได้วันเกิดกันเหรอครับ ได้เลยครับ ลูกอยากกลับแล้วใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวพ่อพาไปนอนนะแป๊บหนึ่ง วางเอวาในเบดพ่อจะพาลูกไปนอนนะครับอ่ะนอนหลับฝันดีนะจ๊ะลูกสาวของพ่อ รักนะตัวเล็ก ป๊าป๊า เปิดเพลงหน่อยค่ะได้เลยครับ เปิดเพลงกล่อมเด็กเอาเพลงอะไรดีลูกอะไรก็ได้ค่ะโอเค แป๊บนึงนะพ่อเปิดเพลงให้ฟังแป๊บ มา นอนฝันดีนะลูกนะ เดี๋ยวพ่อไปกินข้าวแล้ว เอาละกับข้าวหยิบของที่เหลือมากินแล้วก็เดี๋ยวทำเค้กวันเกิดให้ลูกสาวครับผมเอาเป็นเค้กนี้ละกัน เมนูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่งั้นเป็นเค้กครีมขาวแล้วกันนะกินง่ายๆดี วันนี้มีจดหมายมาน่าจะค่าบิลค่าน้ำค่าไฟแน่เลยนั่นไง555 บาท สุดเกย เดี๋ยวไปจ่ายให้เอาละการทำอาหารถึงระดับ5แล้วเก่งมากเควินเพิ่มเทียนวันเกิดด้วยครับเอาละ ลูกของพ่อน่าจะใกล้เวลา ไอ้นี่แล้วสินะ ช่วยเป่าเทียนให้เอวาเดี๋ยวรอใกล้ๆก่อนแล้วกันตอนนี้ปล่อยให้เควินเข้าไปนอนพักผ่อนก่อนแล้วกันนะ ถ้างั้นก็เดี๋ยวพักไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาเจอกันคลิปหน้า จนกว่าเอวาจะโตขึ้นไปก่อนแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย เควิน ลืมตัดหนวดแล้วเราเนี่ยไปบาย